สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนของครูส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกัน มารอดูไปเลย มารอดูกันเลยค่ะ วันนี้มาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวกับคุณครูส้มอีกแล้วนะคะ เอ๊ะคุณครูส้มจะพามาทำกิจกรรมอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆร้องได้หรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆยังร้องไม่ได้ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เพลง ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ได้ฟังคุณครูร้องเพลงและทำท่าทางประกอบไปแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ไปร้องแล้วก็อัดคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แนะนำชื่อตัวเองมาให้คุณครูด้วย เดี๋ยวมาเจอกับห้องเรียนครูส้มใหม่ วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย